ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมอง
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม น้อมอภิวาท พระจอมราชภูมิพล ดลสวรรค์ รำลึกมหากรุณาธิคุณ อุ่นชีวัน ประชานันท์เทิดพระเกียรติก้องโลกา ครั้งพระองค์ธำรงรัฐฉัตรประเทศ เรืองพระเดชเกรียงไกลในแหล่งล่า พระการุณอุ่นเกล้าชาวประชา 5 ธันวาไทยจงรักภักดีนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ